แหน่
สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่เผามาแล้ว
นี่ค่ะ
มีมีดวะ
เอ้ามามาเมียดนั่งท่ากินข้าวครับพี่น้องครับตอนนี้เอ่ออะไรโอ
นั่งตากินข้าว ตอนนี้อัน
้ คุณลูก
อันอันเพิ่นสั่งแก๊ส
ฮะ
เพิ่นสั่งแก๊ส
นี่คือมัน
แอบอะโวคาโด
สั่งแก๊สว่าซั่นทาง
แก๊สหรือแก๊สหรือแก๊ปเกาะ
แอบ
สั่งสั่ง
แก๊ป
กินกับกินกับนมเนี่ย
หยังเกาะ สั่ง
สวัสดีครับลูกๆมาถ่ามามามา
ต้องปาดกินกับนมสดมัน
สั่งสั่งแก๊ป
แก๊บ
จืด
แม่น
เนี่ยบ้านบ้านอันเพิ่นสั่งแก๊สว่าซั่น
หน่วยหน่วยเจ็ดสิบเก้าบาท
บ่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 
สั่งแก๊ส
ไปเห็นอยู่ในโลตัสเนาะ
คุณยายคุณยายก็นั่งนอนท่ากินข้าวนำกันนะครับพี่น้องเอ้ยนอนซะเวินเลยนะครับ
เอ้
นอนท่ากินเพราะว่าบ่เคยสั่งจักเทื่อลองมันสิเป็นจั่งใดอันสั่งแก๊สนี่
ย สั่งแก๊ส
นอนพยาบาลก็นอนท่าพี่น้อง
ชาร์จแบตอย่างเดียว
นอน ชาร์จแบตอย่างเดียว
บ่เคยแต่นี้แต่ว่าสั่ง
นะครับ
บ่แจ้งดอกมื้อนี้เนาะ
อืม
ชาร์จแบต
ชาร์จแบต
แม่นหยังนี่ ขนม โอ้ขนมขน้มอืมนั่งท่า
โอ
อันนี้
กินแก๊ส
นมโลซาน
หมากอิหยังหั่นน่ะ
เอาสวัสดีค่ะ
อะโวคาโด
โอ้
กินกับนมสด
โอ้มักกะโดมักกะโดมักกะโดโอ
ซุมนั้นอยู่หม้องเก่าพุ่นล่ะ
้
โอ้
เป็นของหวาน
โอ
เอ้าเอ้าแต่เก่าแต่เก่ามันคือเป็นสีสี
้
มันจะมาฮอด
เขียวๆ
มันสุกแล้ว
มักเมา
บ่ทำมันทำมันโอ
กันน้อย้ลงเป็นมักเมาเด้
โอ้เอ้าอีแม่สวัสดีครับอีแม่
แม่สวัสดีค่ะสวัสดี
นิ้วเกี่ยวเขา คือเกี่ยวมือ
<laughs> คุณยายมาแล้ว
ผู้ใดเกี่ยว
ว่าเกี่ยวมือจังไดแหม่
<laughs> ไปถามข่าว
บ่ได้เกี่ยวโดนแล้ว
บ่ได้เกี่ยวโดนนะ
อืม
<laughs> ฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับผมครับผมครับ
มีมีดบ่มีดมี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 ดอยู่หั่น
โอ้โอ้โอ้มีมีเอาพาพามึงดูมักมักหยังก่อมัก
มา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  นั่นล่ะ
มักกะโด
ถ้วยเด้นี่ถ้วยเก่าอีก
นั่นล่ะนั่นล่ะ
อืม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 
สิได้ไปเอาถ้วยลงมาอยู่มีอยู่
เอาลองมึงดู พอพอมากินมักกะโดกับเขาวะ
แก้วดินี่
ว่าสิกินไม้สาดเบิ่งอยู่นี่มัน
แก้วดินี่
กินมึงดูไหมเคยบ่มักกะโดมักอะโวคาโดเอาหมากที่เขามาเฮ็ดยาสระผมน่ะบ่อยู่ในอันโทรทัศน์น่ะแม่นบ่
ว่าถ้วยมาไว้กันได้ยินว่าไปสั่งแก๊สมาไปโอ้สั่ง
เฮ้ยซนเนาะ
สั่งแก๊บ
ชนบทคักเนาะ
แล้วจักได้ว่าสั่งทั้งแก๊สว่าซั่นเนาะ
โอ้มันเป็นจั่งซี้
แต่หมากอันนี้ก็ยังหมากหยังสันเดเด้อ
มักกะโด
เออ
โอ้เอากินได้บัดนี้
กินกับนมนี่พะนะ
มันจืด
โอ้กินกับนม
นมที่นั่น
เนี่ย
เอาคนละว่าเอาครีมทาหน้าไหม
นมข้นหวาน
ขบานโฟมล้างนะ
โอ้ยชนบทเนาะมีห้องนี่เนาะ
ไปว่า
โอ
ไปบานโฟมล้างนะ
้
ล้างเด้อล่ะแม่
กินกับข้าวได้บ่นี่
ลองกินมันเด้อล่ะ
พ่อพาพามากินจังหวัดดูพ่อ
มันจืด
ปกปก
เอาซอสมาตักใส่
เดี๋ยวหากันไปหากัน
ฮะ บ่มาเอาช้อนมาลองมึงดูเป็นจั่งใดก่อมักหยังก่อมักกะมัก
อะโวคาโด
อะโวคาโดเขาขายจั่งใดนี่ขายเป็นโลบ่หรือขายเป็น
หน่วย
หน่วยละเจ็ดสิบเก้าบาท
ขายเป็นหน่วย
หน่วยละเจ็ดสิบเก้าบาท
พะนะ
จักบาทก่อ
อยู่โลตัส
หน่วยหนึ่ง
จักบาทก่อ
เจ็ดสิบเก้า
ว้ามันคือบ่ขายพอแปดสิบโลด
เนาะ
จ่งไว้ให้หยังบาทหนึ่ง
ในมัน
ไม่ขายให้เลยบ่แล้ว
ในมันกินได้บ่
แข็งคือหยังนี่
ฮะเชื่อเบิ่งน่ะ โอ้ มันไอ้ปลูกได้บ่นี่คุณแก้ว
ก็จะปลูกติด
เขาเขาทับมาบ่ให้มันปลูกได้แล้วแม่นบ่โอ้ในกินบ่ได้ตัวนี้โอ้ในกินบ่ได้ <laughs> โอ้ยกินได้บักกะโดดิรสชาติมันเป็นจั่งใดบัดนี้
จืด
ฮะ
จืด
จืดฮ้วย
แต่มันมัน
โอ้แนวใดเนาะบัดนี้ ฮ้วยอืมหน่วยละเจ็ดสิบเก้าบาทป๊าดโธ่อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ยโอ้ยมาแพงแท้
ซึ่งเบิง
เอาลองเบิ่งพี่น้อง
เอาลองเบิง
กินไม้สาดขึ้นมานะ
กินเบิ่งดูแหมเป็นจั่งใด
อันนี้บ่ทันใจนุ่มเป็นบ่
แม่นจืดแต่จืดมันมันจืดบ่
<laughs> มันต้องกินทั้งซ่อม <laughs>
เอาซ้อนคือบ่เห็นจักซ้อนเลย
ได้บ่
ซ้อนก็บ่เห็นเด้
มันเป็นไข่ๆอหย่างหนอ
เออซ้อนก็บ่มีตัวนี้
มาไกลลูกพ่อไหมหมักไข่อย่างเงี้ย
ซ้อนมันจักซ้อนเลย
นักไข่หมักไข่
อ๋อ
มันเป็นมันๆไหม
อ๋อแบบมันสิลองเบิ่งจักบาทนะ
เป็นเป็นเป็นมันๆเป็นแบบ
ถือไว้ดูแหมสิลองบักตาโปจักบาท
เอ้ยลองกัดมาหาตะถือก็ได้ดอก
เออ
ข้อยอยากให้พี่น้องเบิ่งสีหน้าข้อยนะว่ามันเป็นจั่งใด
อิหยัง
คือหมักบก
มัก
อิหยัง หมากหยังหั้น
มักอิหยังมักกะโด
อะโวคาโดบ่
เออ
ข้อยปลูกตายหมด มาซิมแหน่
เป็นมันๆมันเป็นมันๆเป็น
ลองเบิ่งดูว่า
ทำไมไม่ซ้อน
เขาว่า อั่น มันเป็นผลไม้ที่
มันบ่มีซ้อนแต่ซ้อนข่อยก็บ่เห็นจักอัน
ดีที่สุด อายุยืน
มีดข่อยก็บ่เห็น
หมากไม้บ่ทุกคน
หมากไม้
หมากไม้อายุ
หมากไม้อายุยืน
คนกินแล้วยื่นบ่
ยืนอยู่คันบ่สอดแจ้ง
แล้วในนี้บ่มีแกบ่บอก
เนี่ย
มันคืออะไรน้ำสั่นเฮ็ดเอ็ดคือสีหนาที่มันอร่อยอร่อยนะ
ครั้ง ครั้งแรกที่ข้อยกิน
ครั้งแรกคือกัน
เอาไปพ่อลองเบิ่งดูเจ้าหมู่เฮ็ดหน้าที่
โอ้
แง่ๆลองเบิ่ง
ทำไมไม่ซ้อน
มีซ้อนซ้อนข่อยบ่ยัง
โอ้
เออก็มีเด้
จักอันแหม
เอาลองเบิ่งดูแหม
นี่ซ้อนข่อยบ่ยังจักอัน
ผู้ใดกินก็เฮ็ดหน้าคือกันเบิดแหม
เดี๋ยวเลี่ยมกัน
โอ้
มันบ่หวาน มันบ่อิหยังเลย
อ๋อมันเป็นมันๆมีแต่มันๆซื่อๆแหม
มันกินคือไข่เป็นซั้นเนาะ
เป็นตาเฮ็ดของหวานเนาะเนี่ยเนาะ
เป็นจั่งใดแม่รสชาติฮะเป็นจั่งใดรสชาติรสชาติบอกบ่ถูกเนาะ
ไหนไหน
อธิบายบ่ถูก
เอาอธิบายบ่ถูกแต่ว่าความรู้สึกคือจั่ง
รู้จักรู้จักแต่ว่ามันแพงก็เลยว่ามันก็เลยกิน
มันมันโลจักบาทบ่ฮึ
ขายเป็นหน่วยพะนะ
หน่วยหน่วยละนะหน่วยละเจ็ดสิบเก้าบาท
หน่วยละจักบาทนี่
หน่วยเจ็ดสิบเก้าบาท
ป้าบ่ซื้อหัวมันเด้นี่
เบิ่งปากดูพี่น้อง <laughs> เบิ่งปาก
แซ่บบ่
เอา
พูดถึงว่าแซ่บนั่น มันก็อยู่ซื่อซื่อ
เอามันซื่อๆแต่ว่าว่ามันเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าก็เลยกิ้น
โอ คันพยาบาลก็กินกับข้าวเลยนี่
มันก็บ่มีรสโอ้เปลือก
<laughs> บายข้าวคือบักตูม
ให้กินให้กินรสเปียกมันจะเป็นหยัง
บ่ว่าอั่น
อ๋อใส่นมเออ
บ่ บ่ใช่
อันนี้สิแซ่บอยู่บาดนี้
เออ อันนี้คือไว้
นั่น
เออ อันนี้สิแซ่บอยู่บัดนี้
บาดนี้ อุ้ยบ่รู้จักกินหลายเนาะ
โอ้เขาใส่นมกินได้
เอามาหัดเขาให้ซีม
เดี๋ยว
ตอนนี้บ่ใส่ก็ได้ดอก
เออเออคืออยู่บัดนี้
เอา
ส้มสัตว์ละเอียดไหน
กินกับข้าวมันมันสิมันสิคือบักตูมเด้นี่เนาะ
เอา ตอดเบิ่งเลยบัด
โอ้ยเอามากินหน่อย
มาฟอดจะรอจะรอ
กินนะเนี่ยโอ้ยไปเขาไปถึงอีปิข่อย
โอ้ย
ฮะเอาใบดอกเป็นหยังดอกผัวเมียกันบ่เป็นหยังดอก
จกบักสม จกบักสมมาจกถึง
เออ
เอาแม่หยังบาดนี้พากันมามาจั่งใดบาดนี้
จกบักสมจกเอาอยู่ในนี่ลองเบิ่งซั่นแล้ว
ได้บ่ ตะกร้าม
อืมนะ
โอ้
อืมเอาผมชิมเบิ่งดูบาดนี้พี่น้องเป็นจั่งใดบาดนี้ใส่นมแล้วพ่อพ่อมากินหมากอันนี้กับข้าวพ่อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวว่าซั่นเว้าแต่ โอ้ยสาดแบต
ซิมบางหมายสาบนะ
เฮาเบิ่งนี่เอาบาดนี้เอาใส่นมบาดนี้ อันน้ำอันน้ำแข็งไก่สิแซ่บอยู่บัด
แซ่บบัดนี้มันหอม
เอาชิมได้หน่วยหนึ่งเออเออ
เออ หน่วย
ชิ้นหนึ่ง
มันหอมนมบัดนี้มันแซ่บอยู่มันหอมนมบัดนี้
เอาเบิ่งเด้อ
ต้องเอานุ่มใส่อีก
โอ
อืม้
นี่ได้อันนี้
เป็นไดอ้ายบัดนี้
นี่ยังอีกบ่นี่ เอากะทิใส่
โอ้ยฮอนๆ
โอ้เบิ่ง
อีก
กะทิบัดนี้เฮ็ดเป็นของหวานไปเลย
นี่ โอ้คือบ่น้ำตาลมาใส่มันแล้วโลดซะ
ของหวานแล้วบัดแซ่บ
เออแม่นกันกันกันนี่แซ่บบัดนี้
โอ้กาโดนี่นะกาโดนี่นะ
ป๊าดมันได้อบัด
อืมเอา โอ้ย
เอาน้ำแข็งมาใส่บัด
โอ้ย เออเอาข้าวลงใส่บัดนี้
เออ
ก็แซ่บแล้วเนี่ยนี่
มันแซ่บนำกะทิ
เขาก็เฮ็ดกินเนาะ จังเฮาเฮาก็บ่นั่นแล้ว
เอ๊ะ
คันแม่นอัน
ซ่อนข่อยบ่เห็นแม่อยู่ในนี่
ซื้อ ได้บ่ คันแม่นซื้อมาเป็นหน่วยเนาะ
อันนั้นก็บ่มี
เพิ่นบ่ทันเคยซีมแหม ตักซีมนี่เดี๋ยวสิไป
ฟาด ฟาดกับฟาดต่ำเลยนะดิ
มาเอา
แนวเจ้าของบ่เคยกินแม่นบ่ก็แม่นเอาให้กินข่อยบ่รู้จักกินเลยนั่น
มาเร็ว มากินแล้ว
ตั้งแต่มีดข่อยก็เห็นแตะโบก
เอามีดไปใส่
นั่นมีเสียเห็นไหม บ่แม่นพูดแล้ว
ซ้อนก็ยังแต่ตอนนี้
ยัง
โอ้ยนี่บ่สุกตัวนี้
ฮะ
ก็แต่อยากหัว
เอานี่บ่สุก
ซ้อนก็บ่ยังอันนี้ก็
โอ้มันบ่ทันได้สุกเอ้า
มีดเหลือแต่โบกลูก
รอรอกับข้าวครับพี่น้องรอกับข้าวตอนนี้กินของหวานถ่าซะก่อน
ลูกแก้วก็บ่ยัง
เอาซิมเบิ่งพ่อซิมเบิ่งหมากกะโดแนวใดพะนะว่ากินกับข้าวแซ่บคือหยังนี่เด้อพ่อ ผลงานเป็น <laughs> เป็นไงพ่อรสชาติ
คือเปียกไข่มันมันมันคือไข่ขาว
เออคือ คือไข่ขาว
อืม
กินกับข้าวแซ่บแต่ได้พ่อ
ไม่เปลี่ยนอะไร
เอาเปียกมาให้เบิ่งแหน่ว่าหน่วยมันเป็นแนวใด เห็นไหมมัน เปลือกแข็งๆเลยพ่อ
เออแสดงว่าแซ่บ
เออ แสดงว่าแซ่บแสดงว่าแซ่บ
แสดงว่าแซ่บเอาไรเอาตายละ
เออแสดงว่าแซ่บซั่นนะ เป็นมันๆ
คือยังไข่
เออรสชาติเป็นบ่พ่อ
คือยังไข่อะไข่ไข่เขาต้มเลยไหม
อืม
ไอ้
ตัวละเจ็ดสิบบาท
หน่วยละ
หน่วยละเจ็ดสิบเก้าบาท
ตัวละเจ็ดสิบเก้าบาท
เอาเปียกมาจางแหงมันจะแช่น้ำกินได้สัก
<laughs> โอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกินเขาเขากำลังมาส่งแก๊สอยู่ แก๊สกำลังมาส่ง
มองมองมองใต้สะพานลอยนี่
อืม คือสิได้กินอะไรพี่น้องบ้านนี่ คือสิได้กินแล้ว
กำลังโทรบอกเขาว่าตอนนี้อยู่อยู่เลาะเลาะใต้สะพานลอยนี่
หรือว่าขัวยาว
อืมพวก
ขัวเฝ้าขัวฟัง
พระเจ้ากำลังเอามาส่งอยู่เลาะใต้สะพานลอยนี่
<laughs> ขัวเฝ้าขัวฟังเนี่ยโอ้ใส่มากันนะ
เอาเลย
พอหวังชิมเบิ่งเนี่ยว่าเอาเป็นตาเปลือกมันแช่น้ำให้กินแต่ว่าซั่น
มันแพงแล้วว่ะ
มันแพงว่าซั่นเนาะ <laughs> แซ่บอยู่
แบบนี้ก็
อยากจะเอาหากินแก๊บก่อนพี่น้องมันแม่นแนวใดแก๊บนี่แม่นนี่บ่นี่แก๊บนี่
แก้วต้น
<laughs> แก้วบ่แก้ว แก้วแก้วแก้ว
เพิ่นกำลังไล่รถบัสนี้
โอ้
เพราะรถบัสจะได้ไปจอดไกล
พอแล้วนี่ เพียบเลยพี่น้องนะครับอุปกรณ์การแสดงลงเตรียมพร้อมไว้ท่าแล้วนะครับพี่น้องเฮามื้อแลงพ้อกันอยู่หมอชิตนะครับพี่น้องฝากมาแต่เวียงแต่เวียนบ่มีฝนดอกพี่น้อง มีแต่ฝนพระเยซูกันย่างอยู่นี่ <laughs> ผมมั่นใจเลยว่ามีฝน <laughs> ฝนพระเยซู <laughs> เมียพระเยซู
ส่วนตัวส่วน
หากินข้าวนำกันครับพี่น้อง เฮ็ดใส่กันแล้ววันนี้พี่น้อง กินจนใกล้สิเบิดแล้วกะทิมันเหลือเขาก็เอาที่ใส่เหลืออีกตอนนึงอีกขอหมออยู่นี่ โอ้ย
แซ่บเนาะว่ามันแซ่บประเทศให้ล้างถ้วยไปพร้อมพุ่นเด้อ
จังบ่ได้ละ
ไล่ เดี๋ยวจังไม่ได้ล้างมาแต่โอ้
ล้างถ้วยพร้อม
เอา เหลืออยู่ตอนเดียวขอรอจะเอากะทิใส่เติมอีก <laughs> จะกินยังว่าใส่ โอ้ยเอา
เอา คือจะปอกก็นี่เอาคือจะเอาแก้วใส่
เออโอ้ยบ่ละเอาเอาสิจะกิน
เอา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 เจ้าตัวภาพไปพูดดอก
มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วแก๊บ
สั่งแก๊บบ่สั่งก็ได้ว่า
โอ้
ต้ม
โอ้ออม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 พอออมมามามายับเข้ามา
บอม ก้อยมีบ่
ฮะ
ก้อยบ่มีต้น
ฮะ
ก้อยบ่มีเด้
เอาก็ได้ตำต้มหมู
ได้แต่ตำส้มบ่มีก้อยมีแต่ตำส้ม
โอ้ย
มามาสั่งออมมันหนึ่งโอ้สั่งออมสองก้อยสอง
สองก้อยสองต้มสอง
ต้มสองตำบักตำบักหุ่งนี่บ่ได้ยินเสียงโตบ่ได้ยินสั่งแต่ว่าได้ตำบักหุ่ง
โอ้ย
สั่งก้อยได้ตำบักหุ่งมันหมายความว่าไง
โอ้ยก็เป็นจังซั่น
ฮะ สั่งก้อยได้ตำบักหุ่ง
อะเอาหยังก็จะได้กินกันนะฮะ
ว่ามันก้อยบักฮุ้งว่าซั่นติ
ฮะ
ว่ามันก้อยบักฮุ้งซะญี่ปุ่น
โอ้ย
สั่งก้อยแหม
ตั้งก้อยอาจารย์นี่น้องได้ นี่เอาเอาใส่
จะแม่นจะรอดหนึ่งความตั้งเนี่ย
เอ้ยอยากกินก้อยอย่างเดียวเนี่ย
น้องว่าอยากกินก้อยแม่นี่แม่
ก้อย
เบียร์
โอ้ยก้อยอยู่ระบาดนี่
สั่งก้อยเอา ในอ้อมกับต้มพี่น้อง
เอาจะเฝ้า
เออเดี๋ยว
เอาอันอันเท่าละอันก่อน
เอาแต่ละอันก่อน
นี่แม่อันมัน
มาพี่น้องเขากินข้าวนำกันเป็นไงพ่อ
มันยังเข้ากัน
แล้วตอนบ่จะ
รสชาติ
แบบทั้งนี้เน้นเน้นน้ำ
เน้น เน้นหน้า
โอ้
แปลว่า
ทั้งนี้เน้นน้ำ
แปลว่ามันแหลงค่ะ
บ่เน้นตอน
โอ้ยจะได้ปีนี้ฝนดีน้ำไหล
ก้อย
น้ำรวมพง
ก็ตั้งใจจะกินก้อยนี่เดี๋ยวนี้ก็ตั้ง
บ้านเฮาออม มาแล้วก็ได้
ฮะ
ก็ตั้ง
บ้านเฮา
ก็ตั้งใจจะกินก้อยได้ตำบักหุ่ง
อิหยังได้หยัง
เดี๋ยวตำบักหุ่งไม่ได้ไหม
ได้ตั้งก้อยได้ตำบักหุ่งไหมเนี่ย
อ่ะก็ก้อยบ่ฮุงเนาะ
มา เออก้อยบักหุ่งเอาก้อยบักหุ่งก้อยบักหุ่ง
คันบักตำบักหุ่งจะสั่งมาหยังผู้นี้ก็มี
ฟังผิดบ่
บ่เขาฟังผิด
เขาฟังผิด
เขาฟังผิดบ่
เอา
อืมก็เลยได้กินตำบักหุ่งเอา
เอา
ก็ว่าอยู่แล้วว่าเรากอดก่อยอยู่
เออก็อยู่น้ำกันเนาะ
มันอยากกินก้อยไงวะ
อืมเอาสั่นบ่เป็นหยังดอกเอา
ที่ที่เน้นที่นี่นี่เน้นก้อย
เอาพี่น้องเฮากินข้าวนำกันนะครับขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮาที่มีให้ช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินขอบคุณอ่า
ไปกินรอบเด็กเอา
ลูกเต้าที่มาเลี้ยงอาหารทีมงานสอกินเรียบเฮาคลิปนี้นะครับเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ผู้สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฮะ มาความเจ็บปวดแล้ว